สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ แหม่มจ๋าแชนแนลเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายแหม่มสิพามาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยหยังที่เฮ็ดให้บักพริกยายแหม่มดกพี่น้องจ๋า พริกยายแหม่มผู้ใดเข้ามาเห็นเนาะก็ว่า อุ๊ย คือดกแท้ คือดกแท้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบ่มีเพลี้ยมีแมงรบกวนเลยพี่น้อง มื้อนี้ยายแหม่มก็เลยสิมาบอกว่ายายแหม่มใส่อิหยัง แต่ว่าคนเขาก็ว่า บ่แม่นเจ้าใส่ปุ๋ยสูตรใดว่าซั่น ปุ๋ยสูตรนี่เด้พี่น้อง ปุ๋ยสูตรบ่ได้เสียเงินจักบาทจักสลึงพี่น้องจ๋า เห็นบ่ น้ำหม่าข้าวเฮาพี่น้อง น้ำที่เฮาเซอะข้าวยามมื้อเช้านั่นแหม ยายแหม่มสิหด บางทียายแหม่มก็หดจากใบลงมา หดจากใบเลยพี่น้อง หดเอา บ่ได้ฉีดเด้อพี่น้องเด้อ ยายแหม่มหดเอา เพราะว่าหยัง เพราะว่าให้มันได้ลงมาใส่เหง้าพร้อม ถ้าฉีดมันสิได้แค่ส่วนบนแม่นบ่ ยายแหม่มก็เลยอยากให้มันได้ส่วนเหง้านำ ก็ตักแล้วก็หดบนหน่วยมัน แล้วก็ให้มันไหลลงมาใส่เหง้ามันเลยพี่น้อง เพราะว่ามันสิกันเพลี้ยกันมดได้พร้อม พี่น้องจ๋า เพราะว่าน้ำหม่าข้าวนี่ก็สิมีผลหมากรากไม้ที่เฮากินเหลือ เศษอาหารที่เฮากินเหลือนำเนาะ ใส่ไปนำกันนี่ล่ะจ้ะพี่น้องนะคะ ซึ่งมันเป็นปุ๋ยชั้นดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เสียเงินจักบาท บ่ได้ซื้อปุ๋ยยากเนาะ บักพริกยายแหม่มกะดกอย่างคักเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำปุ๋ยเฮาก่อน บ่ได้ใส่เพิ่มปุ๋ยหยังเด้อพี่น้อง มีแต่น้ำหม่าข้าวเด้อ นี่น้ำเซอะข้าวเฮานั่นล่ะพี่น้องจ๋า นี่ มีบักมี่ที่เฮากินบ่เบิดหยังซี้นะ เฮาก็ใส่ลงไปเลย เนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งบักพริกยายแหม่มดู คือดกคักดกแหน่แท้พี่น้องเบิ่ง จนง่ากองพุ้นล่ะพี่น้องเบิ่ง มาพามาเบิ่งง่ากองก่อน เนี่ยพี่น้องมันล้ม เนี่ย มันล้มพี่น้อง หนักหน่วยคักหลาย จนล้มแหมเบิ่ง เอ้ย จนล้มพุ้นล่ะพี่น้อง จนว่าล้มเนาะ นี่ สิได้หาไม้ค้ำละค่ะ เพราะว่าถ้าบ่ค้ำบ่ได้ ถ้าฝนมานี่ก็คือล้มเบิดละค่ะพี่น้อง เพราะว่าสูงมากๆ บ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังเด้อพี่น้องนี่ นี่ เบิ่งความสูงของเขาเนี่ยพี่น้อง มันล้มลงเด้อค่ะ นี่ สูง ต้องหาไม้หลักมาค้ำแล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่ได้ ฝนตกมานี่คือล้ม <laughs> ยายแหม่มมาเข้าสวนจ้า ยามมื้อแลง หดบักพริกเฮานี่ล่ะพี่น้อง หดเรียบร้อยเสร็จ ยายแหม่มก็จั่งสิเอาน้ำปุ๋ยน่ะ มาลด ลดลงแล้วให้ถึงพื้นพร้อม ฉีดนี่คือในกรณีที่แบบว่าเฮาประหยัดปุ๋ยเนาะพี่น้อง ฉีดเอาจั่งซี้นะ อันนี้ยายแหม่มบ่ได้ประหยัดเลย เพราะว่าเฮาเซอะข้าวซุมื้อซุมื้ออยู่แล้ว ยายแหม่มเซอะเสร็จปั๊บ ถ้ามื้อใดยายแหม่มว่าง ยายแหม่มก็สิเอามาสาดใส่เลย ต้นใดที่บ่ทันได้ใส่ ยายแหม่มก็จะมาใส่โลดจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าอันการเฮ็ดเกษตรเฮาต้องลงทุนให้น้อยที่สุดจ้ะ ให้มันได้เงินหลายๆ ถ้าลงทุนหลายเนี่ยมัน คือมันก็สิเบิดไปอยู่หั่นล่ะ <laughs> เพราะว่าเฮาก็เคยมาแล้วเนาะ ลงทุนหลายๆ แล้วเฮามาหักออกจั่งซี้มันบ่เหลือ แต่ว่าอันนี้เฮาได้ลงทุนน้อยๆ บ่ได้เสีย ปุ๋ยจั่งซี้บ่ได้เสีย เบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งบักถั่วมันงามเร็วปานใด ยายแหม่มเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะ ในคลิปก่อนๆ น่ะ นี่ๆ มาเบิ่ง เนี่ยบักถั่วใหญ่เร็วๆ พี่น้อง ใหญ่เร็วขนาดเลยเนี่ย เต็มโพนนี่แล้วเด้พี่น้อง เต็มโพนนี่แล้ว เอาน้ำมาเข้านี่ล่ะ สมมุติเฮาหดน้ำเรียบร้อย ก็ตักสาดใส่ สาดใส่หลุมละบ่หลายดอกพี่น้อง นั่นล่ะ แต่ละมื้อละเว็นเฮาเนาะ เอาปุ๋ยนี่มาใส่เลยพี่น้อง ยายแหม่มสังเกตเบิ่งว่ามันดกอีหลี ดกอีหลีนะคะ น้ำมาเข้าเฮานี่ บ่ต้องไปซื้ออันอิหยังยากเนาะ ประหยัดนั่นล่ะพี่น้อง ยายแหม่มมาหดบักพริกยามมื้อแลง เบิ่งความดกจ้า เกษตรสร้างรายได้ของเฮาเนาะ แบบว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งสิมีเป็นรายเดือน รายวัน รายเดือนนำเขาแหน่เนาะ จั่งซี้นะพี่น้อง นะคะ งานหนึ่งก็มีรายได้หลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าสวนยายแหม่มบ่ได้มีน้อยๆ อย่างเด้ หมกอยู่ในหั่นน่ะ บ่แม่นน้อย ปลูกปนเปลงไปเลยจ้า หม่องนี้เป็นป่าหน่อไม้ เป็นสวนหน่อไม้ เมื่อก่อนเป็นสวนหน่อไม้เบิดนี่ ยายแหม่มก็ตัดลงไปปลูกสวนล่างเนาะ แล้วก็ให้มันเหลือแค่สี่ห้ากอ เพราะว่าฮอดยามนั้นน่ะ คนสั่งหลาย คนสั่งหลายแล้วยายแหม่มห่าลางเทื่อบ่ได้ลงไปเอา ก็ให้ได้มาหักอยู่หลังบ้านให้เขาเจ้าเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ให้มันมีทุกอันทุกอย่างน่ะ สวนเฮาน้อยๆ นี่ ให้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย ยายแหม่มคิดว่ามันเป็นแนวทางที่ดีเด้ เมื่อก่อนยายแหม่มเฮ็ดหลาย 5 ไร่ ลดลงมาเหลือไร่หนึ่ง 5 ไร่นี่คือต้องจ้างคนตลอด ตั้งแต่ปลูกจนเก็บแล้ว 1 ไร่ก็ยังต้องจ้างอีกเด้พี่น้อง มันเก็บบ่ทันเด้ 1 ไร่ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้จ้ะ ต้องจ้าง ทีนี้แนวคิดยายแหม่มก็คือ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ได้จ้างคน หมายถึงเฮ็ดเองในครอบครัวจั่งซี้นะ เป็นการประหยัด ยายแหม่มก็เลยลดลงมาเหลือหนึ่งงาน ซึ่งหนึ่งงานนี่ก็คือมีเหตุผลหลายๆ อย่างที่ยายแหม่มลองเฮ็ด เพื่อนของยายแหม่มเองเนี่ยเนาะ เขาถามว่า ข้อยมีที่แค่หนึ่งงานหนึ่งเด้ ข้อยสิสามารถเฮ็ดคือเจ้าได้บ่ ตอนนั้นยายแหม่มเฮ็ด 1 ไร่ เพิ่นมาถามตอนนั้นน่ะ ยายแหม่มก็ตอบเพิ่นบ่ทันได้ เพราะว่ายายแหม่มบ่เคยเฮ็ดหนึ่งงานให้มันมีหลากหลายแบบนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ตอบเพิ่นได้แล้ว ถ้าเพิ่นมาถามอีก ยายแหม่มก็สิบอกว่า นี่เด้ ข้อยเฮ็ดได้แล้ว ข้อยเฮ็ดได้แล้ว ข้อยได้เดือนละ 5,000 น่ะ เจ้าสิเชื่อข้อยบ่ ข้อยสิบอกเพิ่นจั่งซี้เนาะ ยายแหม่มก็สิเว้าเพิ่นฟัง เดือนละ 5,000 น่ะมาจากไสล่ะยายแหม่ม คือสิได้ ก็ได้ตั๊วพี่น้อง บ่ได้จั่งใด หลักสำคัญของยายแหม่มก็คือ บักพริก บักเขือ บักถั่วเด้อพี่น้อง บักหุ่ง แต่ว่าสิ่งที่ทำเงินให้เฮาได้หลายที่สุดน่ะ คือบักถั่วพี่น้อง คือบักถั่วเด้จ้ะ เพราะว่าบักถั่วนี่คือ 1 เดือนครึ่งมันได้เก็บขายละ ส่วนบักพริกบักเขือสิได้ขาย บักถั่วเฮาได้ขายสองเทื่อแล้วเด้พี่น้อง ได้ขายสองเทื่อแล้ว นั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะ ยายแหม่มก็เลยมาแบบว่า มาเฮ็ดช่องยูทูบ เพราะว่ายายแหม่มน่ะ อยากเล่าแหม อยากเว้า <laughs> อยากเว้าให้คนฟังว่า บุ๋ย มันเฮ็ดได้ตั๊วเนี่ย จั่งซี้แหมพี่น้อง มันสามารถเฮ็ดได้ตั๊ว เกษตรแค่หนึ่งงานนี่มันสามารถที่สิเฮ็ดเป็นเงินได้ โอ้ เมื่อก่อนยายแหม่มบ่เคยฮู้เด้ บ่เคยฮู้ ยายแหม่มคิดว่าต้องเฮ็ดหลายๆ จั่งสิได้หลายจั่งซี้พี่น้อง โอ้ มันมีประโยชน์อีหลีที่เฮาเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ที่เขาว่าหนึ่งงาน 100,000 จั่งซี้แหม ยายแหม่มเข้าไปเบิ่ง ยายแหม่มพยายามศึกษาว่าหนึ่งงาน 100,000 นี่มันได้ญ้อนหยังแหน่จั่งซี้นะ ทีนี้เลยมาลงมือเฮ็ดไปนำ เรียนรู้ไปนำ ลงมือเฮ็ดไปนำพี่น้อง เบิ่งผู้เขาเฮ็ด เขาเฮ็ดจั่งใดเขาคือได้จั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาเรียนรู้จากเขาแล้วก็มาปรับใช้ในพื้นที่เฮาเด้อพี่น้อง บ่แม่นเลียนแบบเพิ่นเด้ บ่ได้เลียนแบบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คือเฮาเลียนแบบเพิ่นน่ะ มันบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพื้นที่มันคนละอย่างกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งแวดล้อมมันก็คนละอย่าง อย่างยายแหม่มนี่คือ สิ่งแวดล้อมก็คือเพิ่นซื้อกินดีหั้นแหม เพิ่นไปซื้อเบิ่ง เพิ่นซื้อแนวใดดีจั่งซี้ เฮาก็มาปลูก นี่ล่ะ มีบักหุ่ง บักหุ่ง บักพริก บักเขือ บักถั่วเนี่ย คือเป็นหลักในหมู่บ้านยายแหม่ม ก็คือเพิ่นซื้อดีหั้นนะ เฮาก็ไปสืบเสาะหามา ทีนี้คนปลูกน่ะ มันบ่หลาย เพิ่นบ่ค่อยปลูกกิน เพิ่นปลูกกินเป็นยามหั้นแหมพี่น้อง เพิ่นปลูกเทื่อเดียวแล้วเพิ่นก็เซาปลูก นั่นก็คือเฮาจัดการเลย เฮาปลูกไว้ นะคะ ทีนี้สิ่งที่ยายแหม่มได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนอาจจะแบบว่า พืชผักเจ้าส่ำนี้แม่นบ่ ได้เดือนละ 5,000 น่ะยายแหม่ม มันบ่แม่นส่ำนี้ดอกพี่น้อง หนึ่ง คนมาเห็นบักถั่วยายแหม่ม ป๊าด มาดกแท้ ยายแหม่ม เจ้ามีในขายบ่ นั่น เห็นบ่ <laughs> เฮาได้ขายฮอดใน อันยายแหม่มบ่ซีเรียสเด้ บักถั่วแก่ มันแก่ มันหยังสิ เก็บบ่ทันจั่งซี้ ยายแหม่มปล่อยเลยจ้า ปล่อยให้มันแก่เลย ยายแหม่มขายเม็ดพันธุ์จ้าพี่น้อง ขายเมล็ดพันธุ์เด้อ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์ยายแหม่มตอนนี้นะคือบ่ทันได้หลายเนาะ ผู้ใดก็อยากได้เด้พี่น้อง ผู้ใดก็อยากได้สายพันธุ์นี้ ยายแหม่มก็ภูมิใจในสายพันธุ์นี้คือกัน เพราะว่ามันดก มันดกได้กินเร็ว แล้วก็หน่วยยาว คือบักถั่วฝักยาวนี่แหมพี่น้องจ๋า ทั้งหวานทั้งกรอบ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยแนะนำพี่ๆ น้องๆ เนาะ มาเว้าสู่กันฟังนั่นล่ะพี่น้อง เว้าสู่กันฟังว่า คนเฮาน่ะเฮ็ดเกษตรผสมผสานก็จริง ก็คือแนวคิด เมื่อก่อนยายแหม่มก็มีแนวคิดจั่งซี้เด้พี่น้อง เกษตรผสมผสานแบบพออยู่พอกินพอเพียง บัดนี้ ผัดมาเฮ็ดซะแท้ มันบ่แม่นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดซะแท้ก็คือ มันได้กินอยู่ แต่ว่าเงินเฮาก็ต้องใช้ซุมื้อหั้นแหม ความหมายก็คือเงินต้องใช้ซุมื้อ การกินน่ะมันก็ได้กินอยู่ดอกจ้า แต่ว่าเงินมันต้องใช้ซุมื้อ แล้วบัดนี้เฮาสิเฮ็ดในเชิงที่ว่าบ่สร้างรายได้นำนี่มันบ่ได้เนาะ มันต้องสร้างรายได้พร้อม ต้องหาวิธีการพี่น้อง หาวิธีการสร้างรายได้ ทั้งได้กิน ทั้งสร้างเงินสร้างคำได้น่ะนะ จั่งว่ายายแหม่มมาเปิดช่องยูทูบนี่คืออยากเล่าสู่หมู่ฟัง แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ใจดีใจดี เข้ามาเบิ่งยายแหม่มแล้วก็ติดตามยายแหม่มพร้อม ยายแหม่มดีใจแฮงพี่น้อง ยายแหม่มดีใจแฮงแฮง เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจยายแหม่มเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาติดตามยายแหม่มอะนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มีหยังดีๆ ก็สิมาแนะนำ มาให้ข้อคิด มาให้กำลังใจกันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแหม่มสิไปเนี่ย ว่ายายแหม่มหดแนวใดเนาะ เนี่ยพี่น้อง นี่ ตักราดเลยแล้วพี่น้อง เห็นบ่ มีมือเดียว คันมีสองมือก็สิอันนี้อยู่พี่น้อง ยายแหม่มตักราดจั่งซี้เลยจ้ะ นี่ เนี่ยจ้ะพี่น้อง น้ำเข้ามาเฮาบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตักสาด สาดใส่ โอ้ย เวียนหัวแล้วเนาะพี่น้อง นี่บักหุ่งบักหอยเฮาก็ใส่เบิดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ ตักสาดใส่ สาดใส่โลด นี่แหละค่ะพี่น้อง จับมือเดียวก็เลยเป็นบูบูบาบาบนะเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่ มือใหม่ <laughs> เออ มือใหม่มาให้กำลังใจกันจ้ะพี่น้อง หดสวน ยายแหม่มนั่งหยิบผ้าเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ ตาก็ลาย บัดนี้ยามมื้อแลงก็ขอเข้ามาหดสวนแหน่ ยามมื้อเช้าก็เก็บผักให้หมู่ หมู่โทรสั่งซุมื้อซุมื้อพี่น้อง นี่ล่ะรายได้เฮามาจากที่เฮา คนมาเห็นของเฮา แล้วเขาก็สั่งอย่างเดียวเลยบัดนี้ ยามมื้อเช้าก็ต้องไปส่งผักส่งหญ้าหมู่แม่นบ่พี่น้อง มีบักเขือ บักพริก บักถั่ว บักหุ่งบ่ทันได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ ได้ขายบักพริก บักถั่ว แล้วก็บักหุ่งเด้อพี่น้อง ได้ขายอยู่เดี๋ยวนี้ มื้อหน้าจั่งสิพาย่างเบิ่งว่ายายแหม่มปลูกอิหยังแหน่ เพิ่งจะมาเริ่มสวนนี่ก็คือได้ประมาณ 3 เดือนจ้ะ 3 เดือนที่เขามาเริ่มในนี่ คือได้ขายบักถั่วน่ะสองชุดแล้วพี่น้อง ก่อนสิได้ขายบักพริก คือได้ขายบักถั่วสองชุด มื้อหน้าจั่งมาเว้ากันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามยายแหม่มเนาะ ขอบคุณมากมายเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยจ้า ยายแหม่มขอหดสวนก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง